ดูจอกินข้าวป้อน จอนั่งกินข้าว เอาถั่วมีอยู่กินถั่วในมือมีอยู่อ่ะเอาอีก มันป้อนนะค่อยให้ให้หมดจากมือก่อนเราค่อยป้อนนะ อ่ะ โอ้นั่งพับเพียบด้วยเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเว้ยวันนี้ วันนี้มาแบบระเบียบเรียบร้อยพับเพียบ สงบเสงี่ยม เข้าใกล้ได้หลายคน พระเข้าใกล้ได้เนี่ยพระสององค์ นั่งอยู่ใกล้ๆได้ เริ่มเอาเรื่องเริ่มอิ่มแล้ว
กินนมไหม
กินแล้ว
นมนมกินแล้วไม่ต้องไม่ต้อง กินแล้วกินแล้ว เสงี่ยมเรียบร้อยแล้วป้อน อืม
บอกกำลังมาเลยคนนี้ทัวร์เลย
อืม ป้อนปั๊บเนี่ยป้อนเอ้ยพระป้อนด้วย แน่นอนเลย
อิ่มเลยเลยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เริ่มจะเอาเรื่องแล้วเริ่มอิ่มแล้วนี่เริ่มมองหาคู่อริแล้ว ถั่วต้ม อร่อยลูกอร่อยไหม แซ่บๆ แซ่บแซ่บแซ่บเลย
อืมเปรียบเลย
วันนี้อารมณ์ดีนะวันเนี้ยเนาะเป็นเพราะว่าฝนตกหรือเปล่ามันไม่ร้อนอารมณ์ดี นั่งสงบเสงี่ยมเจียมตัวนั่งเฉย ไปแล้วไปแล้ว
อิ่มแล้ววะ
อิ่มแล้วไปแล้วไปแล้วลงไปแล้วไปแล้วไปไหนเนาะ ทำไร แน่แน่แน่เห็นไหมอิ่มแล้วเป็นอย่างเงี้ย
เจ๊ตั้งแต่
นะยิ้มให้อิ่มแล้วยังเย้
โอ้ยเจี๊ย
แน่ อยู่ด้วยกันดีๆ อืม อืม เอาเอาดิเอาดิส่องกระจกกันดิเอาดิเอาดิ เอาดิ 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 รอไหม เนี่ยลิงส่องกระจก <laughs> ลิงส่องกระจก <laughs> ตัวอะไรวะ ตัวอะไรลิงส่องกระจก <laughs>
นี่เนี่ย
กลัวตัวเอง ตัวเอง แหม แค่นี้แหละ